สวัสดีครับ ผมซีนะครับ Rcc scale ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูไฟท้ายนะครับของตัว Lesu นะครับ ก็ตัวนี้ทำการติดตั้งแล้วก็เดินระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่าแสงไฟสวยงามแค่ไหนนะฮะ อ่านี่เป็นไฟหรี่นะครับ อ่าไฟหรี่ นะครับ ไฟหรี่ ไฟหรี่เยอะนะครับ ก็ สิบสอง ดวงเลยนะครับ ต่อด้วย ไฟเบรกไฟหรี่บนนะครับ ดับนะครับ อ่า ไฟเลี้ยว ไฟถอย อ่า ครับผม หรือจะเป็นไฟผ่าหมาก ฉุกเฉินนะครับ ติดหมดเลย อ่า ก็ อันนี้เป็นชุดไฟของ ซี เอส อาร์ ซี สิบหก นะครับ ก็ ต่อเข้าระบบด้วยนะครับ เล่นได้หลายรูปแบบนะครับ อ่า ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ